สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ มีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนางานด้านวิชาการของกระทรวงศึกษาธิการในระดับจังหวัด ปฏิบัติภารกิจตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ หรือตามที่ได้รับมอบหมาย และประสานงานต่างๆในระดับจังหวัด มีคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาคคือ คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดแพร่ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานกรรมการ มีนางรุ่งทิพย์ทาวดีดำรงตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัดแพร่ นายสุวินเทพสาธรดำรงตำแหน่งรองศึกษาธิการจังหวัดแพร่ มีบุคลากรจำนวน สามสิบหก คน กำกับดูแลสถานศึกษาเอกชนทั้งในระบบและนอกระบบ จังหวัดแพร่เป็นจังหวัดหนึ่งในสี่จังหวัดภาคเหนือตอนบนสอง แบ่งการปกครองออกเป็น แปด อำเภอ มีจำนวนประชากรประมาณ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน คน จังหวัดแพร่ให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษา และมีคุณภาพการศึกษาเป็นอันดับต้นๆของระดับภาคและระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง มีการบูรณาการการทำงานร่วมกันของหน่วยงานทางการศึกษาทุกระดับทุกสังกัด สถานศึกษาทุกระดับทุกสังกัดในจังหวัดแพร่มีทั้งหมดจำนวน สี่ร้อยหกสิบเก้า แห่ง สถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการมีจำนวน สองร้อยเก้าสิบสี่ แห่ง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมจำนวน สองร้อยหกสิบเอ็ด แห่ง ประกอบด้วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด แห่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสอง จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แห่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ จำนวน สิบหก แห่ง และสังกัดสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษ จำนวน สาม แห่ง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จำนวน หก แห่ง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จำนวน สิบเก้า แห่ง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดแพร่ จำนวน แปด แห่ง สถานศึกษาสังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแพร่ จำนวน เจ็ด แห่ง สถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง แห่ง สถานศึกษาสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม จำนวน ห้า แห่ง สถานศึกษาสังกัดสถาบันพระบรมราชชนก กระทรวงสาธารณสุข จำนวน หนึ่ง แห่ง ความโดดเด่นขององค์กร สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่ ได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ด้านการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ โอ ไอ ที มีพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ได้รับผลการประเมินร้อยละร้อย ได้ระดับ เอ เอ สองปีซ้อน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน การทดสอบ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คะแนนเฉลี่ยและร้อยละของจำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนสูงกว่าร้อยละ ห้าสิบ ขึ้นไปของจังหวัดแพร่ สูงกว่าระดับประเทศ ระดับภาคเหนือ และระดับสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบหก ทุกระดับชั้น และเป็นส่วนหนึ่งของ สิบสอง เป้าหมายร่วม ส่งผลให้จังหวัดแพร่ได้รับรางวัลเลิศรัฐ สาขาคุณภาพและบริหารจัดการภาครัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมวดหนึ่ง ด้านการนำองค์การและความรับผิดชอบต่อสังคม ได้รับรางวัล Best Practice วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศการพัฒนาเด็กปฐมวัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชนะเลิศระดับภาค สิบหก ทั้งประเภทผู้บริหารและครูผู้สอน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีนวัตกรรมการบริหารจัดการ การจัดการเรียนรู้ และการนิเทศติดตามและประเมินผล ระดับภาค สิบหก ตามโครงการ ไอ เอฟ พี อี ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา รางวัลระดับดีเยี่ยม ผลการปฏิบัติราชการตามคำรับรองการปฏิบัติราชการของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการประเมินอยู่ในระดับมาตรฐานชั้นสูง ได้รับคะแนน แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า สถานศึกษาในสังกัดจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพมาตรฐาน พัฒนาคุณลักษณะที่ดีให้กับเด็กๆเยาวชนอย่างเหมาะสม ได้รับรางวัลประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยที่ส่งเสริมให้การดำเนินงานของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่ ประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจในการบูรณาการการทำงานร่วมกันของหน่วยงานทางการศึกษา สถานศึกษาทุกระดับทุกสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาไปในทิศทางเดียวกัน